ลงเอทีอ่ะ
รีบจังวะ
มันไม่โยกอะไรคนแรกมันถึงมันก็กดนะ มันรีบก่อนนะพี่แต่นึกถึงตอนลง ยูทูบก็ให้คนอื่นเขาดูอ่ะ โอ้ตัวแสบแมงด่ากันบอกวิ่งเข้าแล้วว่าจะเข้าหน่อย
มันมันชอบมองแคนแคนเราเป็นไอ้นี่นะเว้ยหกเก้านะเว้ย
อืมมันนึงก็ทักผมเหมือนกัน
บางทีไม่ก็ทักเจออีกแล้วหกเก้าอ่ะ
ถามเปิ้ลอยู่บ้าบอก ผมแล้วบอกอ๋อเปิ้ลไม่อยู่อยู่แต่หอย
อะไรนะ ไอ้เหี้ยอย่างมั่ว
เอาไม่รู้จักไอ้สัส
โอ้โห
หนีกันลืมเลย
อุ้ยวิ่งมาตั้งนานไม่เจอใครเลยวะ
เจอบ้าอะไรไม่รู้ใครวิ่งเนี่ยนารายเลยวิ่งเลยไปแม่งลงมาเป็นฝูงเลยใช่ไหม
ดูแล้ว
วิ่งตามไม่ทันเลย หายไปตัวปิวเลยเนาะ
Okay, let's go. Headshot. Chain headshot.
มันออกมาหมดเลยอ่ะ ผมเล่นแบบนี้ ไม่โดน
Bomb has been planted.
เนี่ยไปไหนกันหมดวะ เนี่ยผมไม่เจอใครเลยวะ
ผมชอบอยู่เนี่ยถ้าพี่อยากเจอนะพี่มายาวเนี่ยได้เจอแน่นอน
ไม่เจอ
ไม่เชื่อวิ่งยาวเดี๋ยวไปดูเลย
All right, let's move out.
ลูกซองไปยาวบ้าอะไรเลยนี่ก็พูดไปทั่ว
โอ้โหมันเป็นผมยังไปเลยพี่ไม่ใจอ่ะ
อืมไม่เข้าใจ
สปอร์ตหน่อย
โอ้หมดกัน
ดูดูไอ้เจมดูไอ้เจมอะดูไอ้เจมอะ ไอ้เจมแม่งแย่งยิงที่แม่งเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เจมแม่งแม่งยิงอยู่คนเดียวไอ้
ไปไปผมอยู่ฐานแล้วอย่าไปแม่งตายตลอดเลย
เด็กบ้า
All right, let's move out.
ก็เล่น
ผมช่วยพี่แล้วแหละ
ก็เล่นกากากนะอู้
หนึ่งหนึ่งกับผมเปล่า
มาเลยมาเลยมาเลยมาเล่นแต่มาเลย
ได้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 
โอ้โห
เล่นกันยาวว่างนะพื้นที่กับผมแน่นอน
Headshot.
เดี๋ยวงอแงเล่นมาเล่นแพ้จะมา
เออมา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 
ทนมาทน
Double kill.
อุ้ยสวนน่ะ
Triple kill.
น่ะ <laughs> อย่าร้องนะ
สู้มาเหอะ
Okay, let's go.
ตะบอลแกทำเป้าจุดยังไงอะ
ไอ้เหี้ยมันยิงไอ้สัตว์ ลงดีปะ ลงเนี้ย
เอา เอช พี ดีกว่า
บนเปล่าวะ
Bomb has been planted. Red team win.